สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวข้นคนเนชั่นในวันจันทร์วันนี้นะครับค่ำคืนนี้มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของรักไม่สมหวังนะครับแล้วก็นำมาซึ่งความรุนแรง
ครับ
ถึงกับบาดเจ็บถึงกับเสียชีวิตนะฮะก็หลายกรณี
ใช่ครับ
นะครับอย่างกรณีที่โปรยเป็นข่าวไปนะครับก็เรื่องของ นักศึกษารามคำแหงนะครับบุกเข้าไปเอาปืนพกเนี่ยนะครับยิงเพื่อนนักศึกษาด้วยกันนะฮะซึ่งก็เป็น เพศเดียวกัน
ครับ
ครับ
นะครับอันนี้เหตุเกิดขึ้นประมาณสักบ่ายสามนะครับ ในท้องที่สน.สามเสนนี่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็คือศพนะฮะของคุณไพศาลศรีคชาครับอายุ 20 ปีนะครับนักศึกษาปี 3 คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะฮะและเหตุเกิดเนี่ยเหตุเกิด ในมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับ
ครับ
ในอาคารเรียนรวมนะครับ ซึ่งผู้ที่เข้าไปยิงเนี่ยก็คือนายพงษ์พวัฒน์ ชัยอาชีพ อายุ 21 ครับนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ ซึ่งหลังจากที่นาย พงษ์พวัฒน์เข้าไปเอาอาวุธปืนนะครับยิงนายไพศาลแล้วยิง2นัดนะฮะ แล้วก็ยิงตัวเองตาย1นัด
ครับ
นี่ฮะอาวุธปืนนั้นคือ.38 ตำรวจนั้นก็ได้สอบถามนะครับก็ทราบว่าทั้งคู่นั้นเคยคบกันนะฮะ แล้วก็เลิกรากันไปโดยพ่อของคุณไพศาลเนี่ย ก็บอกว่าลูกชายเนี่ยถูกข่มขู่นะครับคือนายพงษ์พวัฒน์เนี่ยขู่
อืม
แล้วก็เคยถูกนายพงษ์พวัฒน์มือยิงเนี่ยทำร้ายร่างกายด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็เลิกลากันไปแต่ในระหว่างนั้นนายพงษ์พวัฒน์ก็ตามขอคืนดีอยู่บ่อยๆแต่ไม่สำเร็จระยะหลังเนี่ยนะครับครอบครัวของคุณไพศาลเนี่ยนะฮะถูกข่มขู่จากนายพงษ์พวัฒน์ด้วย นะครับแล้วก็ครอบครัวก็เคยไปแจ้งความข้อหาบุกรุกนะครับเมื่อสัก2 สัปดาห์ก่อน
ครับ
นะครับ แล้วก็ก่อนเกิดเหตุนั้นนายพงษ์พวัฒน์ก็ต้องการมาพูดคุยตกลงกันเพื่อขอคืนดีอีก แต่ว่านายไพศาลที่เรียนอยู่สวนดุสิตปฏิเสธตกลงกันไม่ได้นะครับก็นำมาซึ่งเหตุสลดในวันนี้นะครับนายพงษ์พวัฒน์นี่พกปืนมาเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ยิง2นัดเลยนะฮะยิงนายไพศาล2นัด ท่านผู้ชมฮะ
แล้วหลังเกิดเหตุนี่คุณพ่อก็ไปที่จุดเกิดเหตุด้วยนะครับ ว่าที่ร้อยตรีไพบูลย์ศรีคชานะฮะซึ่งเป็น คุณพ่อของนายไพศาลที่เสียชีวิตนะฮะ เรามีเสียงนะครับเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
กันมานานหรือยังอะ
ไม่เขาไม่รู้ฮะแต่เขาบอกไม่ถึงปี ต้องถามเพื่อนเขานะเรื่องนี้ผมไม่รู้
ก่อนหน้านี้มีลางบอกเหตุไหมคะว่าเขาจะก่อเหตุอะไรประมาณนี้ มีทะเลาะกันก่อนไหมเขามี
เขาเคยเบ้นเคยต่อยปากเขาตอนนี้เขาจะกลับบ้านเขาทะเลาะอะไรแล้วต่อยปากเขา ก็หนูไม่อยากนั่นหรอกหนูต่อยปากหนูอะไรเงี้ยหนูอยากไม่เกี่ยวกับมันแล้วพอเราบอกเอ้าแล้วทำไมพูดไม่ดีก็ได้ลูกทำไมล่ะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่า
เขาเคยปรึกษาเราเรื่องนี้บ้างไหมคะ ลูกเราอะ
ไม่ครับไม่
ไม่เลย
เพราะว่าผมรู้ว่าลูกผมเป็นยังไงไง คือพูดตรงว่า
เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นไง เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่เขาแต่งตัวได้ดูเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเขาก็เป็นเด็กผู้ชายธรรมดาด้วยแหละ
มีน้องผม
นายอาร์มเนี่ยเป็นนักศึกษารามนะครับเขาก็มาชอบนายเบนซ์โดยการที่เบนซ์นักศึกษาที่นี่นะนายเบนซ์ก็เคยไปหาที่บ้าน2 ครั้งแล้วก็พอไม่ได้เจอนายเบนซ์เนี่ยก็ไม่ชอบด้วยเท่านั้นแหละนะฮะแล้วทางที่นายอาร์มก็พยายามที่จะมาง้อนะฮะมาขอคืนดีอะไรลักษณะเนี้ยคบกันตอนนี้ทางเบนซ์จากฟังที่คุณพ่อเขาบอกเบนซ์เห็นว่าอาร์มในนิสัยไม่ค่อยดีก็ไม่อยากคบทางอาร์มก็มาดักรอที่นี่ ที่หน้าห้องเรียน นะครับแล้วออกมาจากการดูหลักฐานต่างๆทั้งหมดเนี่ยก็มีการผลักกันนิดหน่อยแล้วก็เข้าไปในมุมอับจุดนั้นพอจุดนั้นก็มีเสียงปืน3 นัดนะครับก็คงชัดเจนตอนนี้เราก็คอยชันสูตรนะฮะว่าอาจจะยิง ในอาร์มคงจะยิงในเบนซ์2 นัดแล้วก็ยิงตัวตาย
พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง
ครับ
ครับ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ใช่ฮะ
ครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ